วันนี้นะคะ พาฮานะกับคุณยายมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแทนแทนแทนฮัลโหล ฮานะกับคุณยาย เป็นไงคะ มาเที่ยวเป็นไงคะโอ้โหลำโพงมาเจ้าด้วย ดูดิ โอ้โหชอบไหมคะ ยิ้มโอ้ยยิ้มยิ้มชอบ
ชอบค่ะชอบแต่มามัม
นี่นะคะ เอ้ยนี่ค่ะ วันนี้เรานอนในนี้กันนะคะทุกคน
มานี้ดูน้องสิ
โอ้ยน่าจัง
น้องชอบมากเลย
ชอบมากเลยเหรอคะโอ้ย
นี่ไงเนี่ยให้น้องนั่งไหมเนี่ย
นี่ อืม โอ้ยมาเที่ยวเหรอคะ
ทำไมเขามีโต๊ะแคมปิ้งดีจังเลย
ฮานะ มาเที่ยวเหรอคะอ่ะคุณยาย
ทำไมเขามีโต๊ะปิ้งปิ้งดีจังเลย
รับรอบไหมรับรอบ
เด ทำไมเขาเขาไม่ใช่ปิ้งตรงนั้นแม่ชอบนะ
ดีปะดีอะ อืม
มีไหมของเรา
นี่ค่ะห้องแบบสวยมาก
เขาจัดอาหารให้เราไหมเนี่ย
จัดตอนเช้านี่สุดยอดเลย
ทีนี้ตอนเย็นเขา
ใช่
เขาเขาทำไมเรา
มาวางผมชอบผมชอบอ่ะพอละ
เด
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แคมปิ้งบางแสนแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะวิวของเราสวยไหมคะ นี่
ไม่เป็นไร
ฮานะซังโอ้ตื่นเต้นเหรอลูก นี่ เนี่ยค่ะ ติดวิวทะเลวันนี้เรามาแคมปิ้งอ่าที่ริมทะเลนะคะ
โอ้โหป้าป้า ป้าป้าเอาชุดมาเลยเหรอป้าป้า
นี่ค่ะ
I don't let you stay home, wishing I changed. I can never change, girl, you know these streets raised me. I've been on the road, I feel the hate, it don't faze me. Yeah.